เธอใครทักมา อีพับเหรอ น่ารำคาญคนกำลังฟิน
อืมใช่เธอไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เรามาฟินกันต่อดีกว่า มั่ว
โอเคค่ะที่รัก
เฮ้ยพีทเธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วมึงใครมายุ่งกับคนของกูได้ยังไง
นี่น่ารำคาญว่ะฉันกำลังมีความสุขอยู่นะเว้ย เราเลิกกันเถอะฉันจะไปกับลูกโม่เว้ยลูกโม่สุดหล่อของฉันอะ
ใช่แล้วครับแฟนใหม่ลูกพีชเว้ย ไปกันเถอะครับที่รัก
ไม่เฮ้ยอย่าไปไม่
พลับเริ่มเศร้าก่อนจะมีเสียงเรียกเข้า
ไม่เป็นไรนะครับโภคิน ครับแม่
ฮัลโหลลูก พลับลูก สบายดีไหม แม่กำลังจะเข้าไปหาที่บ้านนะลูก
โอเคครับแม่ แม่รีบมานะครับดูแลตัวเองด้วย
จ้า เมื่อแม่วางสายไป เวลาผ่านไป พับที่เลิกร้องไห้ก็รอแม่มาที่บ้าน เวลาผ่านไปนานแสนนาน แม่ก็ยังไม่มา จนมีเสียงเรียกเข้าจากเบอร์ปริศนา ฮัลโหลครับใช่ลูกชายจิ๋วใช่ไหมครับ
ครับ
พอดีคุณแม่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ช่วยมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ ห้อง306ครับ โรงพยาบาลโฮปครับ ไม่กี่วันต่อมาที่งานศพแม่ลูกพลับ
ไม่ ไม่จริงใช่ไหม แม่ เรายังโทรคุยกันอยู่เลย ไม่แม่ไม่ แม่ไม่น่ารีบไปเลย ผมขอโทษ
คุณพลับครับ พอดีนี่คือพินัยกรรมที่คุณแม่คุณเขียนไว้ครับ พินัยกรรมนางสาวจิ๋วหลิว ดิฉันขอมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้ลูกชายของดิฉันทั้งหมดจำนวน200,000 บาท ณ ที่นี้ นี่ครับใบเบิกเงิน นำไปเบิกที่ธนาคารได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย ไอ้ลูกเวน
เสียงพ่อลูกพลับลอยมา
เอาตังค์มาดิ ติดหนี้นางมี่อยู่200,000เลย
ไม่พ่อนี่เงินก้อนสุดท้ายของแม่แล้ว
ไอ้ลูกทรพีเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เสียชัด เจ้าหนี้ของพ่อที่ทวงเงินได้โคตรโหดโคตรอันตราย
ยักษ์ไหนเงินที่ยืมกูไป200,000นะเอามาคืนเลยนะ
เอาตังค์มา ไอ้ลูกเวนมันมาแล้ว
ไม่พ่อเล่นเองพ่อก็เอาไปคืนสิ
อ้าวพูดงี้คือจะไม่คืนใช่ปะ เขียวไอ้แดงไปจัดมันดิครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ย
Joy to the world ไหมนางเด็กนี่ และอีนางนี่มาด่ากูสารแหน่ มึงเจอกูแน่วันคริสต์มาส
ตบกูทำไม
นี่แหละจบจบไปกลับกัน
ครับ
พ่อ
พับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหนี้ขโมยทรัพย์สินไปทั้งหมด ความคิดครั้งสุดท้ายก่อนที่ภาพจะตัด พับนึกถึงคำพูดที่เพื่อนเคยพูดไว้ว่า
ความหวังที่เรายึดถือนั้นเป็นสมอที่แน่นและมั่นคงของจิตใจ จงภาวนาแก่พระองค์ พระองค์จะช่วยนำทางไปสู่หนทางที่ดีเอง
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า จงช่วยนำทางและคุ้มครองลูกจากทุกภัยทั้งหมดด้วยเถิด อาเมน
เวลาผ่านไป คุณที่ว่าจะมานอนที่บ้านพับเพื่อช่วยงานต่อพรุ่งนี้ก็พบเพื่อนตัวเองนอนสลบอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ย นอนอืดอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยพับ สวัสดีครับ พี่ มีหมูนอนอืดอยู่หน้าบ้านครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เพื่อนผมโดนทำร้ายอยู่หน้าบ้านครับ มาช่วยด่วนเลยครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
โรงพยาบาล
คนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับ เชิญเยี่ยมได้เลย
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า ไอคนในฝันเมื่อคืนนั้นคือคุณใช่ไหม
ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ที่รักพ่อมึงอะนี่โรงพยาบาล
เอ้า ก็กูไม่รู้อะ แล้วใครจ่ายค่าโรงพยาบาลอะ
แม่จ่ายเองลูก
ขอบคุณนะครับแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ แม่ไปก่อนนะ คุณดูแลพับดีๆด้วย
อ่ะ เมื่อกี้ซื้อข้าวต้มมาให้ อ่ะ
เออ ขอบคุณนะเว้ย แล้วมึงกินอะไรยัง
เออ กินแล้ว
เออ ขอบคุณที่มาช่วยแล้วกัน
บ้านพุน
เฮ้ย ใครมาวะ
นั่นดิ มึงไปเปิดประตูดิ
เออเออ ทำอะไรกันวะเสียงดังชิบ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
อ้วนอยู่ไหน เอาตัวมันมาจ่ายค่าหนี้ดิเฮ้ย
แล้วคุณใครเป็นอะไรมาทำไมเป็นอะไรกับพับ
ฉันพ่อไอ้อ้วนนั่นน่ะ
เฮ้ย พ่อมาทำไมอ่ะ
เอาตังค์มาค่าดอกเบี้ยยังไม่ได้จ่ายเลย
ไม่มีโว้ย
สรุปจะจ่ายไม่จ่าย ไหนเอามา20
ไม่มี คุณเอาไปหมดแล้ว
10 บาทก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พุนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยโทรแจ้งตำรวจ ระหว่างที่ทะเลาะกัน ไม่นานตำรวจก็มา
เฮ้ยน้องทำไรกัน
ไม่นานทั้งพ่อลูกพลับและเสี่ยก็ถูกจับและถูกตัดสินจำคุกและพับก็ได้เงินชดเชยจากคดี พับจึงนำเงินส่วนหนึ่งไปทำร้านขนม
เป็นไง ขายดีไหม
อืม ก็โอเคอยู่นะ
เอาคนวังมังเอาขนมปังบองชุ
เอาครับน้ำแดงครับ
เดี๋ยวกูช่วย
ขอบคุณนะ
หลังปิดร้านพับก็ได้เดินไปชนกับคนคนหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมครับ
네 눈앞
ไอ้อ้วนมึงชนกูทำไม
จบ
ท้ายที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าลูกพับจะเจออุปสรรคมากมายขนาดนี้ ลูกพับก็ยังผ่านพ้นมาได้ ดังนั้นพวกเราต้องมีความหวังถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากมายเพียงใดค่ะ สุดท้ายนี้ห้องโฮมของเราขอฝากไว้ว่า ถ้าคนนี้ยังไม่ใช่เปลี่ยนคนใหม่ก็ยังทันนะคะ ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของห้องโฮปนะครับ